สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็น Gran Turismo EP 2 อีกเช่นเคยนะครับ ผมนนล็อกผู้บรรยาย ทีนี้ก็จะมาแข่ง Porsche Cup สนามก็เป็น Circuit de Spa ถ้าชนะที่ 1 จะได้ 87,500 เครดิตนะครับ รอบที่แล้วก็ เป็น สนามเนเบิร์กลิงใน EP 1 ไปกดดูได้ EP 1 รถที่ใช้เป็น Cayman GT4 ปี 16 เหมือนเดิม ก็ พวก ถ้าแต่งไงก็ไปดู EP 1 ได้ ใช้การตั้งค่าเดิม 3 2 1เราเซตาออกตัว ข้างหน้าก็จะเป็นเขาเรียกว่าหกหักศอกก็ต้องเหยียบเบรกหน่อยแล้วก็ตบเกียร์แล้วเกียร์1พอแล้วก็เกียร์2แล้วก็แตะคันเร่ง เกียร์3เกียร์4ต่อไป พยายามอย่าให้ชนกำแพงหรือว่า อะไรนะครับ ข้างหน้าก็ แตะเบรกตรงนี้ แล้วก็อัดคันเร่งตรงนี้เกียร์4พยายามให้หลุดโค้ง ข้างหน้าก็เป็น911 Carrera SP ไม่แน่ใจว่าปีเท่าไหร่มองไม่เห็น <laughs> ดูเองนะครับ ก็ แลบที่1ก็สนามนี้ก็ ผมก็ค่อนข้างคุ้นเคยนะมันอยู่ในเกมReal Racing 3 ใน iPad ในโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ผมก็เล่นหลายรอบละครั้งนี้ โอเคตอนนี้เป็นโค้งแบบ90องศาหน่อยครับเกียร์3เกียร์4ข้างหน้าก็แตะเบรกแล้วก็3 2แล้วก็เกียร์1เกียร์1ก็ไม่แนะนำนะเกียร์2ดีกว่าไม่งั้นรอบมันจะตัด พยายามให้ครับเหลือเกียร์2ต่ำสุดเกียร์3เกียร์4เกียร์3 2เกียร์2เกียร์4เกียร์4เกียร์3 2 2เกียร์2เกียร์2ได้ ไปเลยโอเค ข้างหน้าก็อะไรนะ เป็น Porsche อะไร GT3 ปี 91 ใช่ไหม ถ้าผมดูไม่เห็นผมดูในจอเล็กนะตอนดูในจอตัดต่อไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็ข้างหน้าก็โค้งเช่นเคยนะเกียร์3เกียร์2ทีนี้เทคนิคก็ ที่จะใช้ก็คือจี้ตูดข้างหน้าจี้ตูดข้างหน้าเขาเรียกอะไร slipstream ใช่ไหม ก็จี้ตูดไปมันจะทำให้ รถ มัน พอเวลาเขาเรียกว่าหลักการ slipstream เนี่ยที่อธิบายไปคลิปที่แล้วอะ พอจี้ตูดคันหน้าโอเคมันโค้งไม่เป็นไร <laughs> จี้ตูดคันหน้ามันทำให้มีแรงดึงดูดจากคันหน้า ทำให้แบบรถเราไปแบบ ไปเหมือนแม่เหล็กอะแบบมันจะมีแรงดึงดูดจากข้างหน้าถ้าเราจี้ตูดคันหน้านะ เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้เกิดจากแรงแม่เหล็กนะแต่แบบอธิบายแบบเปรียบเสมือนแม่เหล็ก คือมันมีแรงดึงดูดจากคันหน้า โดยหลักอากาศพลศาสตร์ เข้าใจไหมไปดูคลิปที่แล้วได้ เกียร์4โอเคนี่ก็รอบ2แล้วก็ขับเหมือนเดิมต่อเกียร์เบรกเกียร์3เกียร์2เกียร์1แล้วก็ปล่อยไหลไปปล่อยไหลแบบไม่เหยียบคันเร่งเขาเรียกว่า lift and coast นะ lift and coast ก็คือแบบว่า lift ก็คือยกเท้าจากคันเร่งขึ้นแล้วก็ปล่อยให้รถมันไหลโดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรก เขาเรียกว่า lift and coast ก็ การแข่งรถเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแบบอย่างเดียวที่แบบว่า เหยียบแตะเบรกเหยียบแตะเบรกแล้วมันก็จะแบบมีแบบไม่แตะอะไรเลยให้ปล่อยให้มันไหลไปเลย เขาเรียกว่า lift แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมหลักการ slipstream ที่ตูดคันหน้าเพื่อมีแรงดูดจากคันหน้า แล้วก็ เกียร์3เกียร์2โอเค แล้วก็ตรงนี้ หาจังหวะแซงอยู่ ปื๊ดไม่ได้นะครับ แซงไม่ได้นะยางไม่ค่อยดี อัน คลิปนี้จะนานหน่อยนะมันประมาณ14 นาทีเพราะว่ามัน5รอบผมก็จะพยายามไปเรื่อยๆแบบนี้ เข้าใจไหมอย่า skip ข้ามไม่งั้นยอดเอ็ดเกมมันไม่ดี <laughs> โอเค เกียร์2นะ อันนี้ก็เหยียบคันเร่งเต็มเหมือนเดิม คือถ้ามันเปิดระบบไอ้อะไรนะ เขาเรียกอะไรระบบควบคุม เสถียรภาพของเครื่องยนต์ไว้ก็คือเหยียบคันเร่งเต็มได้มันจะมีแบบไอ้ข้างขวาเห็นปะไอ้ตรงแบบว่า ตรงหน้าจอด้านล่างด้านขวาที่มันจะแบบเป็น สัญลักษณ์แบบว่าเหยียบคันเร่งอ่ะพอเวลาเราเหยียบเต็มใช่ไหมมันก็จะแบบมีแดงๆขึ้นก็คือแบบว่าไอ้ตัวเนี้ยระบบนี้มันทำงานแบบว่าไม่ให้แบบรถมัน เสีย รถมัน understeer เขาเรียกว่าอะไรแบบปัดท้ายหน้าดื้ออะไรเงี้ย คือถ้าปิดระบบนี้ไว้อะอย่าไปเหยียบคันเร่งเต็มนะใครเหยียบเนี่ยรถหมุนหรือว่ารถมันจะมีอาการที่เรียกว่า ท้ายปัดหน้าดื้อ หน้าดื้อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า understeer ส่วนท้ายปัดเขาเรียกว่า oversteer ถ้า oversteer ก็คือ จะใช้ใน เทคนิคการแข่งของ รถ drift นะ drift ก็คือ ตั้งใจให้ท้ายปัดแต่ว่าอันนี้คือไม่ได้แข่ง drift เราแข่งเขาไม่แน่ใจว่าเรียกว่า grip หรือเปล่าก็ไม่รู้ จำไม่ได้ ก็เป็นการแข่งแบบปกติก็อย่าไปใช้เทคนิคแบบนั้นถ้า ไม่อยากให้รถมันหลุดออกจากโค้ง ตอนนี้เข้ารอบ3แล้วก็เหมือนเดิมแต่เกียร์3เกียร์2เกียร์1แล้วปล่อย lift and coast ไป lift and coast อะไรผมออกเสียงถูก ปล่อยตามแรงเฉื่อยของรถ ปล่อยเสร็จแล้วก็เหยียบคันเร่งเต็มนะ3เกียร์3เกียร์4แล้วก็ ให้มันความเร็วไม่เกิน150แล้วก็แบบแตะ150ไมล์ต่อชั่วโมงแล้วก็แตะเอาแล้ว โอเค จริงๆแล้วถ้าแบบว่าการแข่งที่มันมี การที่แบบว่ามีการ เขาเรียกอะไรตัดเวลา เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มอะไรวะ penalty อะไรสักอย่าง ก็คือถ้าเราออกจากเส้นลูกการแข่งใช่ไหมทางการแข่งมันก็จะมีการแบบ ปรับเวลา การ ลงโทษนะแต่ว่าอันนี้ไม่มี การแข่งแบบนี้ก็ คือการแข่งแบบว่าไม่มีการปรับเวลาออกนอกเส้นทางแล้วก็ไม่มีการกินน้ำมัน กับการซื้อของยางมันจะเล่นสนุกกว่าแบบนั้นเพราะว่าอันนั้นมันซีเรียสไปมันแบบระดับเหมือนของจริงเกินไปมันก็จะไม่ค่อยสนุกอ่ะอันนี้เป็นเกม ผมก็เลยชอบเล่นแบบนี้มากกว่า โอเค นี่อยู่คันเร่งเต็มเดียวแล้วก็ เหยียบเบรกโอเคแล้วก็คงเกียร์2ไว้อย่าไปแตะแล้วก็เกียร์3ตอนนี้เหยียบตอนนี้แบบเหยียบเอาแล้วก็เหยียบไปตรงนี้เกียร์3เกียร์4เกียร์4โอเค โอเคข้างหน้าแล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบเลยโอ้ยลุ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 ยเรียบร้อยชนนั่นแหละจำได้ว่าตัวชนตรงนี้โอเคไม่เป็นไรกลับมาต่อได้ ก็นะครับ มาดูต่อไปว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่ โอเคเกียร์2เกียร์2 3ยังเกียร์2โอเคเกียร์3ตรงนี้เหยียบเต็มได้3เกียร์4เกียร์4แล้วก็ ไอ้ข้างหน้าโอเคที่ตึกข้างหน้าเหมือนเดิม slipstream แล้วก็โอเคไม่เป็นไรชน โอเคถ้าในเอาความเป็นจริงแล้วถ้าเราชนข้างหน้าหนักขนาดนี้คือ รถมันน่ายุ่งไปเลยแล้วแบบรถพังไปเลยอะขับต่อไม่ได้ในเกมไง เขาก็เลยแบบ คือถ้าทำขนาดความเป็นจริงอะแบบ ไอ้ รถลักษณะไม่ได้แบบชนนิดชนหน่อยมันก็บูบี้ยับเยินนะ โอเคมาถึงรอบที่4เนาะรอบที่4ก็ฝนตกแล้ว ฝนตกเหมือนสนามครั้งที่แล้วสนามในแบบเป็น คือ Porsche Cup แบบมัน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทุกการแข่งหรือเปล่านะที่มัน Porsche Cup อะ แบบว่าตอนแรกอะฝนไม่ตกเว้ย แล้วก็พอรอบหลังๆอะแม่งมาละเอ้ยฝนตก มีแบบ เกมวงกิมมิกฝนตกมาหน่อยถ้าแบบมึงใส่ยาง slick ยาง racing มาคือมึงจบจบหมด อันนี้ก็ยางหน้าก็เหมือนเดิม comfort เอ้ยไม่ใช่สปอร์ตแข็งยางหลังเกลือให้เปียกก็โอเค setting เดิม ใช่ไหม โอเคเหยียบเต็มได้ เต็มได้โอเคเกียร์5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 โอเคแล้วก็เบรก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 พยายามเบรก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 เกียร์3เกียร์2เกียร์1ชนมาวะ เกียร์1เกียร์2โอเคเหยียบต่อ ส่วน เราห่างจากที่1เท่าไหร่นะ มันดูไปตรงตัวแดงๆอะ ตัวแดงๆฝั่งซ้ายมือตรงที่มันเป็นชื่อผมมันล็อกอะไอ้ตรงนั้นคือเราห่างจากที่1กี่วิ แล้วก็ส่วนไอ้ตรงตัวแบบ ค่ะไอ้ตรงตัวด้านบนกับด้านล่างชื่อผมอะมัน ก็บอกว่าห่างจากที่2กี่วิห่างจากที่4กี่วิใช่ไหม แล้วก็ที่1ก็ คือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะที่เราจะได้ที่1ตอนเนี้ยไอ้ ใช่ไหมทุกคน แบบ โอเค เกียร์3เกียร์2เหมือนเดิม คือสำหรับแบบ รถที่มันแบบว่าผลิตปีหลังๆอะหลังปี2000อะมัน เราแบบ setting ดีๆหน่อยหรืออะไรเงี้ยมันก็จะ เราก็ต้องใส่ยางแบบอันนี้นะอย่าไปใส่ยาง slick มันก็จะ รถมันไม่ค่อยมีอากาศเท่าไหร่ตอนที่ แบบวิ่งตอนฝนตกเนาะ โอเค เกียร์2โอเคเรื่อยๆเรื่อยๆมันโค้ดแล้วก็เหยียบ นะเกียร์3โอเค ก็ไม่รู้ว่า มัน ยังไงเนาะ มันแบบว่า ไม่รู้จะภูมิใจดีหรือเปล่าว่ามัน ก็เอามาดูตอนท้ายแล้วกันว่า ผมได้ที่เท่าไหร่ จะ skip นะเข้าใจไหม โอเค โอเคบ๊ายบาย วัดเกียร์ เกียร์ใช่ไหมเกียร์2เกียร์1แล้วแตะนิดหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดไปนู่น โอเคเกียร์เต็มได้เกียร์2โอ้ เกียร์3เราดับเครื่องมาก่อน เกียร์4แล้วก็โอเค ข้างหน้าก็แบบปึ๊บ เหยียบเบรกตอนประมาณ100ไม่ได้ถ้ามึงเหยียบเบรกตอน130ไมล์ต่อชั่วโมงอะ ตรงเมื่อกี้อย่าไปหาทำนะมันหลุดโค้งเมื่อกี้เข้าใจไหม โอเค ก็ อันนี้ก็เปลี่ยนมา เป็นแบบตอนแรก เขาเรียกว่าเป็นการ แข่งแบบว่า ไต่ อันดับใช่ป่ะอันนี้ก็คือแบบว่า แข่งให้แบบว่าคงอันดับเอาไว้ก็คืออย่าให้คันหลังแซงแล้วก็พยายามไล่ตามคันหน้าไว้เขาเรียกว่า ขับแบบคงอันดับ พอถึงรอบนี้เราก็ไม่หวังแล้วว่าเราจะได้ที่2หรือว่าที่1เนาะ มันยากละ เมื่อกี้ลักษณะนะอย่าไปทำบ่อย ไม่งั้นมึงจะโดนวาร์ปไปนู่นเลยกลับไปนู่นแล้วมึงจะไปอยู่ที่แบบที่10อะไรเงี้ยเอ้ยไม่ที่ พอกลับไปไกลหลายเมตรอยู่หลายหลา โอเคอันนี้ก็ค่อยๆแตะแล้วค่อยๆแตะ แล้วก็ คือตอนเลี้ยวอะถ้ามึงเปิดระบบ ควบคุมเสถียรภาพของรถไว้อะ ก็มันก็เหยียบเต็มได้มันก็จะมีแบบว่าระบบมันก็จะแบบ ไม่ ให้กดคันเร่งเต็มอยู่แล้วแต่ว่า ถ้ามันปิดระบบไปแค่ไปแตะจนรถหมด เกียร์3เกียร์4โอเค ขับมันเดินข้างหน้าก็แตะเบรกเกียร์3เกียร์2 ป่ะ คันหน้ารู้สึกเป็นรถสเปครุ่นเดียวกันป่ะเฮ้ น่าจะเป็นอะไรวะ911 GT4 ปี16ป่ะ ผมไม่แน่ใจนะ แต่อาจจะใช่ดูทรงมาแล้ว ก็ เดาได้ว่า แรงม้าอาจจะพอๆกันมันเพราะว่า ดูละจากลักษณะแล้วคือถ้าแรงม้ามันพอๆกันอ่ะมันจะแบบว่า เราก็ เขาเรียกอะไร อะไรวะจะแซงก็แซงไม่ได้จะแบบ จะถอยห่างเลยก็ไม่ใช่แสดงว่าแรงม้ามันของเรามันพอๆกัน ถ้าแรงม้าข้างหน้ามันเยอะกว่าก็คือข้างหน้ามันจะแบบหายบุบไปเลย จะนำไปนู่นเลยแต่ว่าถ้าแรงม้าข้างหน้าน้อยกว่าของเรา มากๆเราจะตามข้างหน้าแบบทันอยู่โอเค จบแล้วครับ EP 2และที่3บ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับ ไอ้หนุ่มอย่าลืม Subscribe ด้วย